จะไปไหนคะ ไปเก็บมะยมกันค่ะ ไปเลยเดิน เดินมา
ตรงนู้น
เออเดินดูรถด้วยล่ะ รอแม่
โอ้
รอแม่
พี่ขา
อือหือ
มันไม่แตกก็เหรอ
เออ เอาเดินเลย เดิน เก็บมะยมค่ะ
ถ้าลงหนูตามหนู
อารมณ์อยู่ในวัด
อยู่นี่รักเกินแน่
เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกันนะคะทุกคน
มัน ที่หนูตอนนี้เลย
เออ นู่นไปทางโน้นน่ะ เดินไป นู่นไปทางโน้นเดินไป เดินไป บรรยากาศ <coughs> ยามมื้อเช้าแดดแห้งค่ะ ช้าง ไปเก็บมะยมค่ะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกไม้
นี่ไง
พาไปหมกย่อมค่ะพี่น้อง เอาเดินครับ เดินเลยเร็ว เดินไป น้องเจตะแวะเก็บดอกไม้ เอาวางร่มก่อนค่อยเก็บ เก็บเอา ระวังน้ำด้วย เก็บยัง เด็ดมา โอ้โห ได้ไหม สวยหันมาดิ โอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน
แต่เดต้าด้วย
<laughs> ค่าด้วย
เดต้า
ค่ะ โอเค ไป <laughs> แวะเก็บดอกไม้ข้างทาง
เก็บตัวน้ำเสร็จแล้ว
เห็นแล้วเสร็จแล้วเหรอ ไป เดิน เราไปดูมะยม ต้นมะยมกันต่อ เดิน เดินครับ
ก็ลง
ถึงต้นมะยมแล้วค่ะ ไปอีก เดินไปอีก ต้องร่มๆหน่อย ไม่ใช่ข้ามไป ข้ามไป เออ นี่ค่ะ ต้นมะยมเรา ถึงแล้วค่ะ เราจะต่อยมะยมนะ เอาใกล้ๆ ดกคักดกแน่พี่น้องคน เอ้ย บักยมไหม คุณนะคะ สนใจบักยมบ่คะ จะไปเชื่อมลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เชื่อม ดกคักค่ะ อันนี้ แป๊บนึง อันนี้เพิ่งจะเป็นค่ะ รุ่นต่อไป อันนี้เอางานี่ เอางานี่ค่ะ เก็บงานี่ค่ะ ไปทางนั้นมันเลื่อนน้ำออกมา ออกมาทางนี้ มาค่ะพี่น้องมาเก็บขนมมา
ที่เขาตกลงมา
เอามานี่ เราจะเอาล่ม เก็บมะยมใส่
จะเอาลูกไข่
เอาละ
จะเอาลูกไข่จ้ะ
เออ
เราจะเอาลูกไข่แน่
เอาล่มมา
ไม่ได้นะ หนูร่วงเหรอแม่ ได้ไปเลย แม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เท เอาวางลงไม่ต้องเอา วางไว้ โอเค
เก็บเลย
เอาอย่าเพิ่งปิดยังไม่เสร็จเลย ยังเก็บไม่เสร็จเลย
โอ้ย โอ้ย เสือเหรอ ทำเสืออยู่เหรอ
เหลืออยู่เลย เอายายมาเก็บมาจับให้เนี่ยใช่กู ปล่อยคู่หลวง เอามา ไอ้ถูก คนนั้นตั้งกล้องไว้แล้วมันไม่จับอีกไว้นะ เอามาสิ ให้ออกก่อนเลย เทดูนะ เทไปก่อน ยายจอยมาแล้ว <coughs> เอาใส่
จัดแล้วก็จัก
อ่ะ เออ พี่น้อง หลายคักค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้โหหลาย
หลายมาก
โอ้โหหลายจริง
เขาขาด
เหยียบได้บ่ล่ะ ใส่สอดบ่
ถ้าต่อ
หลายค่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปดอง แส่อิ่ม ถุงหนึ่ง
ว้า
พอไปหุ้มสิหัก หนักไป หุ้มสิหักแม่งดอก
ช่วยก็ติด ช่วงต้น
หุ้มสิหักไหมใครว่าไหม พยานหุ้มหักเลย
นี่ผมสิฮักหน่อย
ไป
แต่นี่เลยดีกว่า
โอ้ เยอะเยอะ เยอะมากเลย เดี๋ยวจะเท รอรอ
เฮ้ เฮ้
โอ้ยเทกับพวกเขาสิ ค่อยๆเทหน่อยจะได้
ที่นี่หน่อย
เออ
คุณยังใหม่
ขา
แข็ง
ไปอ๋อ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ขาให้กูจับ
หลายคักค่ะบักยุ่ม เก็บไปดองค่ะ ตะกร้าหนึ่ง ยังเหลือเต็มต้นอยู่ดิ เต็มต้นเลยค่ะเยอะค่ะ อันนี้ลูกน้อยๆ ลูกน้อยให้ใหญ่ๆค่ะ แก่ เดี๋ยวรอแก่มาเอา เป็นงวดๆ นี่กิ่งที่เอาเมื่อกี้นี่ค่ะ กิ่งที่เอาเมื่อกี้นี่ ทั้งๆก็มีค่ะ เต็มเลย หลายคัก ตะกร้านึงเต็มๆเลยค่ะ